ที่อำเภอเทิงนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาระบบชลประทานที่ดินทำกินพื้นที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงเฝ้าระวังยาเสพติดตามแนวชายแดน เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและคณะลงพื้นที่ศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาระบบชลประทานเพื่อการอุปโภคบริโภคและพบปะพี่น้องประชาชนที่หน่วยเรือรักษาความมั่นคงรักษาความเรียบร้อยตามแม่น้ำลำโขงตามลำน้ำแม่โขงเขตเชียงรายตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายโดยมีนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองและสสเชียงรายซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่พร้อมด้วยกลุ่มชาติพันธุ์มารอต้อนรับโดยได้มอบย่ามชนเผ่าเย้าและชนเผ่าลาหูเป็นที่ระลึก
นายกรัฐมนตรีได้พูดคุยกับชาวบ้านที่มารอต้อนรับว่าเป็นการมาครั้งแรกถือว่าเป็นโอกาสที่ตนเองและทีมงานจะได้รับฟังปัญหาของประชาชนทั้งเรื่องราคาพืชผลตกต่ำการเลี้ยงสัตว์การส่งออกและการสร้างรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรที่สูงรัฐบาลยืนยันที่จะดูแลเรื่องสัญชาติและพื้นที่ทำกินให้ความเสมอภาคเท่าเทียมดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยที่ถูกต้องตามกฎหมาย
จากนั้นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานประชุมหารือแผนพัฒนาจังหวัดเชียงรายพร้อมรับฟังปัญหาการค้าตามแนวชายแดนการสกัดกั้นและการปราบปรามยาเสพติดซึ่งหลังจากรับฟังปัญหาก็ได้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศไปเจรจากับจีนเรื่องการส่งวัวผ่านแม่น้ำโขงเพื่อไม่ให้เสียค่าธรรมเนียมด่านกักกันสัตว์ของลาวตัวละ แปดพัน บาทให้จัดหาเครนเพื่อขนส่งสินค้าตามแนวชายแดนทางเรือพร้อมทางให้มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผลไม้ท้องถิ่นเพื่อเพิ่มมูลค่าส่วนด้านการท่องเที่ยวเนื่องจากเชียงรายเป็นเมืองที่มีโบราณสถานหลายแห่งแต่ขาดการโปรโมทจึงขอให้เจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม
นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงปัญหาใหญ่เรื่องการสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนเนื่องจากมีรายงานการจับกุมเพิ่มสูงขึ้นถึงสามเท่าโดยเฉพาะเฮโรอีนจึงขอให้ประสานกับทางสถานทูตสหรัฐอเมริกาเพราะถือเป็นตลาดใหญ่ที่มีการลักลอบขนส่งไปส่วนกรณีที่มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตจากการปะทะกับแก๊งยาเสพติดขอให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกระจายยุทโธปกรณ์ที่ตำรวจตระเวนชายแดนยังขาดแคลนโดยเฉพาะกล้องไนท์วิชั่นไปตามแนวชายแดนให้เร็วที่สุดรวมถึงการจัดหารถโฟร์วีลพร้อมให้เร่งศึกษาการขนยาเสพติดผ่านโดรนที่อาจมีขึ้นในอนาคตเพื่อที่จะสกัดกั้นให้ได้ทันพร้อมทั้งกำชับให้เจ้าหน้าที่ระมัดระวังอย่าประมาทเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียหากฝ่ายตรงข้ามแรงมาก็ให้แรงกลับจะได้ไม่ต้องเกิดการสูญเสียอีกเด็ดขาดเรื่องนี้เรายอมรับไม่ได้อีกทั้งชุมชนต้องเข้มแข็งเพื่อช่วยเหลือกันโดยจะต้องมีการเอ็กซเรย์ทุกหมู่บ้านและให้นำจังหวัดน่านและจังหวัดร้อยเอ็ดมาเป็นโมเดลจังหวัดสีขาว